ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ออกกำลังกายโดย เชือกยืดนะฮะ ง่ายๆนะครับ ก็จับเชือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ยืดแขนแบบนี้ แล้วก็ดึงครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกท่านึงนะครับ ก็ ยกขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงแบบนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงครับ มีใครเป็นมวยบ้างครับ สอนผมหน่อย
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen. Takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det